สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันไหมเอ่ย ค่ะ พี่กันก็สบายดีตามปกติ นะคะ โอเค วันนี้พี่กันจะพามาทำ ขนมตือคาโคนนะคะ หรือขนมขาหมูนั่นเองเนาะ ค่ะ เราไปดูกันเลยว่าเรามีส่วนผสมอะไรกันบ้างที่จะทำขนมขาหมูนะคะ โอเค ไปดูกันเลย ค่ะสำหรับส่วนผสมของ ขนมขาหมูของเรานะคะ พี่กันจะใช้ แป้งข้าวเจ้า 300 กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ 300 กรัม หัวกะทิ 500 ml น้ำเปล่า 300 ml น้ำปูนใส 200 ml นะคะ แล้วก็เผือกกับมันอย่างละ 200 กรัมนะคะ นี่รวมกันเป็น 400 กรัมเนาะนี่ อย่างละ2พี่กันเอารวมกันมาเลยนะคะ แล้วก็ถั่วดำต้มสุกนะคะ เราต้องเอาไปแช่ค้างคืนก่อนนะคะ แล้วก็เรามาต้ม จนกว่ามันจะสุกค่ะ แล้วเพื่อสีสันนะคะ พี่กันจะใส่ ถั่ว ใส่ข้าวโพดไปด้วยนะคะ แล้วก็น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนชานะคะ ค่ะ ไปดูกันเลยตอนต่อไปนะคะค่ะเราใส่แป้งข้าวเจ้าไปเลย นะคะ แป้งข้าวเจ้าเนาะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 300 กรัม นะคะ หัวกะทิค่ะ 500 ml ค่ะ ใส่ไปเลยนะ น้ำปูนใสค่ะ 200 ml น้ำปูนใสนี่จะทำให้ขนมของเรากรอบได้นานนะคะ น้ำเปล่าค่ะ 300 ml ตาลทรายค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ เกลือค่ะ 1 ช้อนชา ผสมแป้งให้เข้ากันนะคะ แป้งกะทิ แล้วก็น้ำทั้งสองอย่างค่ะ น้ำเปล่าแล้วก็น้ำปูนใสนะคะ
ค่ะได้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เข้ากันแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่เผือกกับมันลงไปเลยนะคะ ที่การหั่นเป็นแบบนี้นะคะ เวลาเราทอดมันจะได้ชี้เป็นสวยๆนะคะ ใส่ไปเลย นี่อย่างละ200 กรัมนะคะ เผือกกับมันเนาะ โอเค ถั่ว150 กรัมค่ะ ใส่ไปเลย แล้วก็ข้าวโพดเค็มเหมือนกัน150 กรัมค่ะ ใส่เข้าไปเลย แน่นๆเลยนะคะ อร่อย เราทำทานเองไม่ต้องห่วงเครื่องค่ะ นี่เลย ผสมให้เข้ากันค่ะ
นี่ค่ะ จะได้ประมาณนี้ ได้ประมาณนี้นะคะ โอเค พี่กันจะไปพักแป้งนี้ไว้ก่อนนะคะ สัก15 นาที ระหว่างเราพัก แป้งกันเนี้ย เราไปทำน้ำจิ้มกัน ไปกันเลยจ้า ค่ะ ระหว่างรอแป้งของขนมขาหมูแซ่ตัวนะคะ เราจะมาทำน้ำจิ้มกันเลยนะคะ หนึ่งเลย น้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใส่ไปเลยนะ 300 กรัมค่ะ 300 กรัมนะ น้ำเปล่าค่ะ 200 ml ค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะคนไปให้เขาเดือด แล้วจะให้น้ำตาลพวกนี้ละลายนะคะ
ค่ะเมื่อได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้านไทยนะคะ ช้อนใส่สัก2 ช้อนก็พอ รสชาติมันจะเป็นหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ น้ำจิ้มของเราใส่แค่นี้ก่อนเลย ค่ะ แค่นี้ก็พอนะคะ เราจะปิดไฟ แล้วก็จะรอให้น้ำเขาเย็นนะคะ พอน้ำจิ้มนะคะ พอเขาเย็นแล้วเนาะ มันก็จะเป็นเหนียวหนืดนะ คือประมาณนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่พอเย็นแล้วมันจะ จะแตกต่างกันนะคะ ค่ะทีนี้เราไปดูกันเลยค่ะเราไปทอดขนมขาหมูของเราเนาะไปกันเลยจ้า
ค่ะหลังจากที่เราพักส่วนผสมแล้วก็แป้งไว้ 15 นาทีนะคะ แล้วเราก็ มาพรีฮีท นะคะ ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ น้ำมันเนาะเอาไว้ทั่วแม่พิมพ์เลยนะคะ ก็ไฟกลางค่อนอ่อนเนาะ แล้วเราก็จะเริ่มทำกันนะคะ สีสัน น่าทานมากค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองสักพิมพ์หนึ่งก่อน นะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว ค่ะเราจะแช่พิมพ์ไว้ใน น้ำมันให้ ร้อนนะคะ พอร้อนแล้วเราก็จะใส่ ตัวนี้นะคะ ตักใส่นี่เลย
ใส่ลงไป เราจะทอด พอประมาณนะคะให้ขอบเขาเหลืองแล้วเราก็จะแคะออกจากพิมพ์นะคะเรามีสามพิมพ์แล้วเราก็ทำไปเลยเนาะสามพิมพ์เลย
นี่นะคะเดี๋ยวจะแกะออกจากพิมพ์อย่างนี้เลยนะคะ ง่ายเลย ออกมาอย่างนี้ นะคะ นี่ก็เหมือนกัน ต้องรอเขากรอบๆเหลืองๆรอบๆเนี้ยก่อนนะคะ เนาะเดี๋ยวเราจะแกะออก ง่าย หม้อเล็ก นะคะ อันนึง เราจะทอดไปอีกสัก แป๊บหนึ่งนะคะ ที่การใช้ไฟกลางถึงอ่อนนะคะ เดี๋ยวก็ทำต่อให้ชุดนี้สุกก่อนเนาะสุกก่อน
จะประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เพราะเราทอดช้าๆมันจะสุกเข้าไปถึงข้างในนะคะแป้งมันจะไม่เต้นนะคะ เดี๋ยวสุกแล้วเดี๋ยวกันจะมา หั่นให้ดูเลย ทอดต่อนะคะ ไปทำไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมันก็เหลืองได้พอประมาณแล้วนะคะ ได้นะคะที่กันจะแกะออกเนาะ ออกมาได้ง่ายเลยเนี่ยค่ะ ออกไป ไปค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีพิมพ์แบบนี้นะคะ ไม่มีพิมพ์แบบนี้นะคะก็จะสามารถใช้ อยู่เมืองนอกนะคะถ้ามันหาไม่ได้ก็ใช้ตัวนี้ได้นะคะเดี๋ยวพี่กันจะทำให้ดู แบบนี้ค่ะ นะ แบบนี้เลยง่ายๆเลยค่ะ ใส่ไปเนี้ยแล้วก็ลงไป โอเค แล้วก็ปล่อยเข้าเหลืองแล้วเราค่อยแกะออกจากพิมพ์ของ เนี่ยค่ะทัพพีตะหลิวอะไรเนี่ยกระบวย เนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวพี่กันจะทำไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มาดูกันตอนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
มาค่ะ ทำน้ำจิ้มกัน ทอดเสร็จแล้วนะคะ ทำน้ำจิ้มกันเนาะ น้ำจิ้มที่ทำเมื่อตะกี้เนี่ยค่ะ ความหนืดก็จะประมาณนี้นะคะประมาณนี้เลย เราก็จะใส่ ถั่วลิสงที่เรา ตำไว้นะคะ ใส่ลงไปอย่างนี้เลย พริกป่นตามใจชอบเลยนะคะ พี่กันชอบประมาณนี้ จะใส่เท่านี้เนาะ ผักชีไปเรื่อยค่ะ หรือจะใส่หลับผักชีธรรมดาก็ได้นะคะ แต่พี่กันมีผักชีไปเรื่อยก็เลยใส่อย่างนี้เนาะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวพี่กันจะตัดให้ดูนะคะว่าความกรอบเขาจะประมาณไหน เราจะมาชิมกัน ค่ะ ดูกันเลย ข้างในก็จะประมาณนี้นะคะ มี ข้าวโพด ถั่วดำ มันเทศ มันsweet potato นะคะ แล้วก็เผือกในนี้นะคะ texture มันก็จะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ นี่ค่ะ ไปชิมกัน อร่อยค่ะ อร่อย มันจะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ความอร่อยนี้ใช้ได้เลยค่ะ น้ำจิ้มก็จะ มีพริก ถั่วป่นนะคะ ผักชีไปเรื่อย แล้วก็น้ำเชื่อมคือน้ำเชื่อมจากน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็ใส่ มะขามเปียกไปนี่ไปช้อนนึงอะค่ะ ก็รสชาติก็เปรี้ยวๆหวานๆเข้ากันค่ะ ค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ อาหารนี้เป็นอาหารที่ว่าสำหรับทานเล่นนะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆค่ะ ลองไปทำกันดูนะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชม ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่การทำคลิปหน้าด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ